อบคุณ และมอบดอกไม้ให้กับคณะนักแสดงด้วยค่ะ กราบเรียนเชิญค่ะ
ผมใน นามของ เป็นศิษย์เก่า ต่อนะครับคนหนึ่งนะครับ ก็ รุ่นสิบครับ ปีสองพันสี่ร้อยสิบอยู่ปีเตรียมหนึ่งห้องยี่สิบเก้านะสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อยู่ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดก็ จำศัพท์ไปแล้วนะ แต่สี่ร้อยนะสี่ร้อยเก้าสิบโทษเก้าสิบ อยู่ปีหนึ่ง ห้องยี่สิบเก้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดอยู่ เตรียมสองห้องหนึ่งหกเจ็ดนะครับก็ ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้รับเชิญให้มา ชมซึ่งไม่ได้ มีโอกาสไม่นึกว่าจะมีโอกาสดีอย่างนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ท่านผู้แสดงทุกท่านนะครับ รวมทั้งท่านผู้ที่ สมาคมศิษย์เก่า ตอนะครับที่ได้จัดครั้งนี้ขึ้นผมคิดว่ามีประโยชน์มากนะครับทำพวกเราได้ได้ได้มีโอกาสได้เห็นนะครับแล้วก็ทั้งฝีมือของ ศิษย์เก่าตอ แล้วก็ ต้องขอบคุณท่านศิลปิน แห่งชาตินะผมว่ามีส่วนร่วมในวันนี้ผมไม่ทราบท่านไหนท่านเปล่าครับ ด้านในนะครับครับผมนึกว่าท่านไม่ใช่นะครับไม่ใช่อ๋ออ๋อนะอ๋อนี่ดีกว่า โอเคโอเคนะครับต้องขอบคุณนะฮะผู้แสดงทุกท่านแล้วก็ รวมทั้งผู้ที่จัดนะครับท่านผู้ที่ฝึกซ้อม ฝึกสอนต่างๆรวมทั้งนักดนตรี แล้วก็ ที่จะขาดไม่ได้คือท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ได้ มาร่วมการ ชมในวันนี้นะครับสนับสนุน การแสดงของเหล่าศิลปินแล้วก็ สนับสนุนสมาคมศิษย์เก่าของเตรียมอุดมศึกษานะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่าน ในโอกาสนี้อีกด้วยครับขอบคุณมากครับ
อันดับต่อไป ขอเรียนเชิญคณะนักแสดงขึ้นรับช่อดอกไม้ดังมีรายนามต่อไปนี้ค่ะ ท่านแรก เรียนเชิญครูจตุพร รัตนวราหะ